สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อค่าความจริงของประพจน์นะคะ ในบทตรรกศาสตร์พื้นฐานของเราเนี่ย เราเรียนไปแล้ว 2 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือในเรื่องของประพจน์เนาะ อันไหนคือประพจน์ อันไหนไม่ใช่ประพจน์ เราเรียนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 2 ก็คือตัวเชื่อมประพจน์นั่นเอง ตัวเชื่อมประพจน์มีอะไรบ้าง ก็คือจะมีและหรือถ้าแล้ว แล้วก็ก็ต่อเมื่อ สุดท้ายก็คือนิเสธนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 5 อันด้วยกันเนาะ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือค่าความจริงของประพจน์ เราจะมาหาค่าความจริงของประพจน์กันว่าการหาค่าความจริงของประพจน์เนี่ยมีอะไรแล้วก็ทำยังไงได้บ้างนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือตัวเชื่อมอันแรกที่เรารู้จักเนี่ยก็คือเป็นตัวเชื่อมของและใช่ไหมคะ ตัวเชื่อมของและเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาอะก็คือเหมือนตัว V คว่ำๆแบบนี้นะคะลูกนะ นี่สัญลักษณ์ของเขาก็คือเป็นแบบนี้เนาะ ตรงตารางนี้ก็คือหมายความว่าถ้าข้อความของเราเป็นจริงทั้งคู่ P และ Q ก็จะเป็นจริง ถ้าข้อความของเราเป็นจริงและเท็จ ค่าความจริงก็จะเป็นเท็จนะคะ ค่อยๆดูเนาะ ถ้าค่าความจริง ถ้าค่าของเรานะคะ ก็คือหมายความว่าเป็นเท็จและจริง ก็จะได้ออกมาเป็นเท็จ เท็จและเท็จก็เป็นเท็จ นั่นก็หมายความว่าสำหรับการเชื่อมประพจน์ด้วยและนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่ามีการเชื่อมด้วยและ ถ้ามีค่า ที่เป็นเท็จโผล่มาเมื่อไหร่ ค่า ความจริงก็จะเป็นเท็จทันทีนะคะ ค่าความจริงก็จะเป็นเท็จทันทีเนาะ ถ้ามีเท็จโผล่มาเมื่อไหร่ ค่าความจริงก็จะเป็นเท็จทันที เราก็จะลองมาดูนะคะ วิธีการหาค่าความจริงก็คือเขาก็จะบอกมาเป็นประพจน์ลูก ดังนั้นเราต้องแยกประพจน์เนี่ยออกมาเป็น P แล้วก็ Q เนี่ยให้ได้นะคะ ออกมาเป็น P และ Q ให้ได้ อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยเขาพูดว่า 3 เท่ากับ 6 และ 3 เป็นจำนวนคู่ ดังนั้น ข้อที่1นะคะ P ของหนูเนี่ยก็คือ 3 เท่ากับ 6 นะคะ แล้วก็ Q ของหนูเนี่ยก็คือ 3 เป็นจำนวนคู่ เนี่ยเป็นจำนวนคู่ แล้วทีนี้ มันมีตัวเชื่อมก็คือและใช่ไหมคะ หนูก็จะเขียนได้เป็น P และ Q นะคะ P และ Q ทีเนี้ย 3 เท่ากับ 6 จริงไหม 3ไม่ได้เท่ากับ 6 แสดงว่าเป็นเท็จ 3 เป็นจำนวนคู่ใช่ไหม 3 ไม่ใช่จำนวนคู่ก็คือเป็นเท็จนะคะ สรุปว่า ค่าของเราเนี่ยก็คือ เท็จและเท็จ เท็จและเท็จค่าความจริงออกมาก็เลยกลายเป็นเท็จนั่นเองนะคะ ค่าความจริงก็เลยออกมาเป็นเท็จนั่นเองเนี่ยหนูอาจจะเขียนงี้ก่อนก็ได้นะคะ เท็จและเท็จเนาะก็ออกมาเป็นอะไรลูกเป็นเท็จ นะคะอ่ะต่อมาข้อที่2ข้อที่2เนี่ย P ของหนูก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย2น้อยกว่า5ค่อยๆดูนะ แล้วก็อะไรอีก Q ของหนูก็จะเป็น3ไม่ น้อย กว่าลบ5ทีนี้ครูจะให้หนูดูข้อที่2นิดนึงบางทีลูกเขาอาจจะไม่ใช้คำว่าและแต่อาจจะใช้คำว่าแต่ก็ได้ใช้คำว่ากับก็ได้นะคะลูกคือและเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าและอย่างเดียวมันอาจจะใช้คำอื่นที่สื่อความหมายเดียวกันก็คืออะไรแต่แล้วก็อะไรอีกกับเนาะ อ่ะครูเขียนไว้ให้นะ แต่ แล้วก็กับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาหาค่ากันว่าค่าความจริงเนี่ยเป็นอะไรประพจน์แรก2น้อยกว่า5อ่ะโอเคเป็นจริงนะคะประพจน์ที่2 3ไม่น้อยกว่า5 3มากกว่า5ไงไม่น้อยกว่า5ก็เป็นจริงนั่นก็หมายความว่าเวลาที่หนูเขียน P และ Q ใช่ไหมคะก็คือจริงและจริงก็จะเป็นแหละจริงถ้าเป็นจริงทั้งคู่ก็จะได้เป็นจริงเนาะต่อมาข้อที่3ก็คือประพจน์ P หนูจะได้เป็น4นะคะเป็นสมาชิกของใครเนี่ย1 2แล้วก็ Q ก็คือเป็นอะไรอ่ะ1ก็คือเป็นสมาชิกของ1 2อันนี้ อ่ะ4อยู่ในวงเล็บนั้นไหม ไม่อยู่นี่แสดงว่าเป็นอะไรเอ่ยแสดงว่าเป็นเท็จ1อยู่ในนี้ไหมอยู่ก็คือเป็นจริงนะคะลูกแต่มันมีเท็จโผล่มาแล้วไงใช่ไหมครูบอกว่าถ้ามีเท็จโผล่มายังไงก็เป็นเท็จครูขอเขียนแบบนี้เลยแล้วกันนะคะสุดท้ายข้อที่4ประพจน์ P ของหนูก็คือ2เป็นตัวประกอบ ของ30ส่วน Q ก็คือ5ก็เป็น ตัวประกอบ ของ30ซึ่ง2และ5เป็นตัวประกอบของ30แป๊บนึงครูเขียนอันนี้ผิดครูขอลบก่อน อันนี้ต้องเป็นเท็จ แล้วก็มา 2 และ 5 เป็นตัวประกอบของ 30 ถูกต้องนะคะ เมื่อถูกทั้งคู่ค่าความจริงก็เลยเป็นจริงนั่นเอง เนี่ยเราก็จะหาค่าความจริงเนี่ยได้ครบหมดทุกข้อ แบบนี้นะคะ วิธีง่ายๆก็คือให้หนูเขียนแยกออกมาเป็นประพจน์ P ประพจน์ Q แล้วก็หาว่าประพจน์ P เป็นจริงไหมประพจน์ Q เป็นจริงไหมหรือว่าเป็นเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยมาหาค่าความจริงจากตารางตรงนี้นะคะ ก็คือ ถ้ามีเท็จโผล่ขึ้นมา จะเป็นเท็จทันทีสำหรับการเชื่อมด้วยและนะคะลูกสำหรับการเชื่อมด้วยและเนาะอ่ะต่อมา การเชื่อมด้วยหรือนะคะการเชื่อมด้วยหรือการเชื่อมด้วยหรือสัญลักษณ์ของเขาก็คือเหมือนตัว V นะคะสัญลักษณ์ของเขาก็คือเหมือนตัว V นั่นเองวิธีการสังเกตสำหรับการเชื่อมด้วยหรือนะคะจะต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะออกมาเป็นเท็จนะคะนอกนั้นเป็นจริงทั้งหมดเลยจะต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะออกมาเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงทั้งหมดเลยแต่ถ้าและเท็จออกมาโผล่มาเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นเท็จทันทีแต่ถ้าหรือเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นเท็จนะคะ ก็ค่อยๆดูทีละประพจน์เนาะหนูก็แยกเหมือนเดิมนะคะลูกแยกประพจน์เหมือนเดิมเนาะก็คือประพจน์แรก อ่ะข้อที่1ข้อที่1ประพจน์แรกก็คือ-2เป็น จำนวนเฉพาะ อ่ะแล้วก็3เป็น จำนวน เฉพาะ ทีเนี้ยเราก็จะมาหาค่าความจริงของแต่ละประพจน์ก่อนใช่ไหมคะ2 ลบ 2เป็นจำนวนเฉพาะอันเนี้ย เป็นเท็จนะคะลูก3เป็นจำนวนเฉพาะอันเนี้ยเป็นจริง ก็คือถ้ามีจริงโผล่มามันก็จะเป็นจริงเลยนะคะ ต้องเป็นเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นเท็จเท่านั้นเนาะ อ่ะต่อมา ข้อที่2 P ของหนูเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย3กำลัง4เท่ากับ4กำลัง3ส่วน Q ก็คือ3เท่ากับ4ซึ่งทำไมลูกเป็นเท็จทั้งคู่นะคะเนี้ยเป็นเท็จทั้งคู่เมื่อเป็นเท็จทั้งคู่คำตอบค่าความจริงก็เลยเป็นเท็จ นะคะ คำตอบค่าความจริงเนี่ยก็เลยเป็นเท็จเนาะอ่ะถัดมา ก็คือ พาย ข้อที่ 3 P พายเท่ากับ 22 ส่วน 7 แล้วก็อะไรอีก Q ก็คือพายเนี่ยเป็นจำนวนอตรรกยะ ซึ่งพายเนี่ยเท่ากับ 22 ส่วน 7 เนี่ยโอเค อันเนี้ยใช่เป็นจริงนะคะ เป็นจริง แต่พายเป็นจำนวนตรรกยะเนาะ ไม่ใช่อตรรกยะนะคะ แสดงว่านี้เป็นเท็จ เมื่อเป็นจริงโผล่มาเมื่อไหร่ ก็เป็นจริงทันที สำหรับหรือนะ สำหรับหรือ สุดท้ายนะคะลูก สุดท้ายก็คือ ข้อที่ 4แป๊บนึงก่อนไปข้อที่ 4 เนาะ ครูขอโทษนะลูก ครูขอแก้ไขตรงนี้นิดนึง ก็คือ พายเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนะคะลูก พายถือว่าเป็นจำนวนอตรรกยะนะ แสดงว่า ค่าความจริงของประพจน์ Q เนี่ยก็คือเป็นจริงนะคะ จริงหรือจริงก็คือได้ค่าความจริงเป็นจริงเนาะ พายเป็นอตรรกยะนะคะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายของเราลูกก็คือข้อที่ 4 เนาะ ข้อที่ 4 P เซตว่างเป็นสับเซตของเซตว่าง แล้วก็ ต่อมา อีกอันนึงคือ หรือไม่ก็ อันนี้ 0 นะ 0 เท่ากับเซตว่าง เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต จำได้ไหมลูก เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตเนาะ แล้วก็ แสดงว่าอันนี้ก็ต้องเป็นจริงเนาะ เป็นจริง ต่อมาอันเนี้ยมันมีค่านะลูก ก็คือเป็นเลข0นะ เขาไม่ได้เขียนแบบนี้ เขาไม่ได้เขียนแบบว่างๆแบบนี้ เนาะ ถ้าเขียนว่างๆอ่ะ ก็คือเป็นเซตว่าง แต่เขาไม่ได้เขียนแบบว่างๆไง ดังนั้นอันเนี้ย ก็คือผิด เนาะ ก็คือเป็นเท็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเท็จ จริงหรือเท็จก็ได้อะไรลูก ก็ได้จริงนะคะ จริงหรือเท็จก็ได้จริงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมประพจน์ด้วยหรือนะคะ การเชื่อมประพจน์ด้วยหรือเนี่ยนะ หรือ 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 หรือนะคะ ต่อมาอันที่3 ก็คือการเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วนะคะ การเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้ว ทีนี้มาดูกัน ถ้าสมมติว่าเป็นถ้าแล้วเราจะใช้ก็คือลักษณะก็คือเป็นเหมือนลูกศรอย่างนี้นะคะ เป็นลูกศรเนาะก็คือถ้าแล้วนะคะถ้าแล้วเนี่ยจะเป็นเท็จแล้วกัน ดูที่มันเป็นเท็จนี่จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ จริงถ้าแล้วเท็จเท่านั้น นะ จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อตอนแรกพูดความจริงอะ พอตอนหลังปุ๊บกลับคำพูดอะกลายเป็นเท็จอะ นั่นแหละก็คือค่าความจริงสุดท้ายก็เลยเป็นเท็จนะคะลูกก็เลยเป็นเท็จเนาะอ่ะดังนั้นถ้าแล้วจะเป็นเท็จได้ในกรณีที่ จริง ถ้าจริงแล้วเท็จเนาะถ้าจริงแล้วเท็จเท่านั้นนะถ้าจริงแล้วเท็จเท่านั้นเนาะอ่ะ เรามาหาค่าความจริงของ ถ้าแล้วอันนี้กันมี4ข้อเหมือนเดิมวิธีการทำก็เหมือนเดิมค่ะลูกก็คือให้หนูค่อยๆเขียน ประพจน์ P ประพจน์ Q ออกมาว่าคืออะไรบ้างนะคะข้อที่1เนี่ยก็คือ2เท่ากับ3เนาะ Q ก็คืออะไรลูก3กำลัง2เท่ากับ9นะคะ2เท่ากับ3เป็นเท็จนะคะ3กำลัง2เท่ากับ9อ่ะอันนี้เป็นจริง ดังนั้นค่าความจริงออกมาก็คือได้เป็นจริงก็คือถ้าเท็จแล้วจริงก็คือเป็นจริงนะคะต่อมาข้อที่2ครูขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ2ก็คือรูท3เนี่ยเป็นจำนวนอตกยะ เป็นจำนวนอ ตกยะ นะคะแล้วก็ q เนี่ยก็คือ square root 3กำลัง2อ่ะไม่เท่ากับ3นะคะไม่เท่ากับ3อ่ะทีนี้เราก็จะมาหาค่าความจริง ของ p กันว่า root 3เนี่ยเป็นจำนวนตกยะหรือว่าอ ตกยะนะคะก็คือ root 3เป็นอตกยะเนี่ยอันนี้ถูกแล้วนะคะแล้วก็ ต่อมาก็คือ รูท3ยกกำลัง2จริงๆแล้ว square root 3ยกกำลัง2มันเท่ากับ3นะคะมันเท่ากับ3แต่เขาบอกไม่เท่าไงแสดงว่าอันนี้เป็นเท็จถ้าจริงแล้วเท็จแสดงว่าเป็นอะไรลูกเป็นเท็จทันทีมีแบบเดียวเท่านั้นที่เป็นเท็จก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเนาะต่อมาข้อที่3นะคะข้อที่3ประพจน์แรก P ก็คืออะไรเอ่ย3ลบ2เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ1ลบ3แล้วก็ประพจน์ Q ก็คือ3ลบ2ไม่เท่ากับ1ลบ3นะคะ คือคำว่าค่าสมบูรณ์เนี่ยไม่ว่าค่าจะในค่าสมบูรณ์จะเป็นบวกหรือลบ แต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาแล้วจะมีค่าเป็นบวกเสมอนะคะ ดังนั้น3ลบ2ก็คือ1เนาะ3ลบ2ก็คือ1แล้วก็1ลบ3เป็นลบ2ได้ออกมาเป็น2 1เท่ากับ2ไหมไม่ใช่เป็นเท็จไป ต่อมาก็คือลบ3ลบ2แป๊บนึงนะครูเขียนนี้ไว้ให้ก่อนอันนี้เป็น1คำตอบเป็น1อันนี้คำตอบเป็น2อันนี้ได้คำตอบเป็น1อันนี้ได้คำตอบเป็นลบ2แสดงว่าอันนี้เป็นจริง ถ้าเท็จแล้วจริงเป็นจริง นะคะต่อมา ข้อที่4 2เขียนอันนี้ก่อนประพจน์ P ก็คือ2น้อยกว่า4จะได้ประพจน์ Q คือ2บวก5น้อยกว่า4บวก5นะคะ2น้อยกว่า4เป็นจริง2บวก5อันนี้เป็น7แล้วก็4บวก5อันนี้เป็น9 7น้อยกว่า9ก็เป็นจริงถ้าจริงแล้วจริงก็ตอบเลยเป็นจริงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือถ้าแล้วนะคะถ้าแล้วถัดมา ก็ต่อเมื่อนะคะก็ต่อเมื่อเราจะใช้เป็นลูกศรเหมือนกันแต่เป็นลูกศรที่มีหัว2ทางนะเป็นลูกศรที่มีหัว2ทางเนาะ ดูซิ สำหรับก็ต่อเมื่อนะคะลูกก็คือหมายความว่าถ้ามันเหมือนกันทั้งคู่มันจะเป็นจริงนะจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงเท็จทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงนะคะต่างกันเมื่อไหร่เป็นเท็จทันทีเนาะ มาดู ข้อที่1ประพจน์ P ก็คือ3ไม่น้อย กว่า4แล้วก็ประพจน์ Q ก็คือ0ไม่น้อยกว่าลบ3ไม่น้อยกว่าลบ3 3ไม่น้อยกว่า4 3น้อยกว่า4 4เป็นเท็จไปเลย0ไม่น้อยกว่าลบ3 0มากกว่า3โอเคใช่ไม่น้อยกว่าลบ3นะคะดังนั้นข้อนี้ทำไมเอ่ยต่างกันเมื่อไหร่เป็นอะไรนะต่างกันเมื่อไหร่เป็นเท็จทันทีใช่ไหมคะลูกต่อมาข้อ2ก็คือ P เนี่ย2น้อยกว่า3 Q เนี่ย 3น้อยกว่า 2 ใช่ไหมคะ 2 น้อยกว่า 3 อ่ะใช่ แต่ 3 น้อยกว่า 2 ทำไม ไม่ใช่ จริงก็ต่อเมื่อเท็จ ต่างกันเมื่อไหร่ทำไมลูก เป็นเท็จทันที อ่ะ ต่อมาข้อที่ 3 แล้ว ก็คือประพจน์ P เป็น7บวก5เป็นจำนวนคู่นะคะ แล้วก็อะไรอีก ประพจน์ Q ก็คือ 7 เป็นจำนวนคี่เนาะ7บวก5เป็น 12 12 เป็นจำนวนคู่อ่ะใช่ค่ะ 7 เป็นจำนวนคี่อ่ะก็จริง จริงก็ต่อเมื่อจริงอ่ะก็เป็นจริงเหมือนกันทั้งคู่จะได้เป็นจริงเนาะ สุดท้ายข้อที่ 4 ก็คือประพจน์ P เนี่ย 5 เป็นสมาชิกของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ประพจน์ Q เนี่ยก็คือ 5 เป็นสับเซตของ 1 2 3 อ่ะ ทีนี้ 5 เป็นสมาชิกของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆใช่ไหม ใน 1 2 3 ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมี 4 5 6 7 8 9 อ่ะมี 5 ก็แสดงว่าเป็นอะไร เป็นจริง 5 เป็นสับเซตของ 1 2 3 ไม่มี 5 ในนี้สักหน่อย แสดงว่าเป็นอะไรลูก เป็นเท็จ ใช่ไหมคะลูก ก็คือเป็นเท็จ อ่ะ ดังนั้นทำไมเอ่ย 5 เป็นสมาชิกของ ก็จะได้เป็นอะไร ก็จะได้ออกมาเป็นเท็จนั่นเองเนาะ เป็นเท็จนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อเนาะ ต่อมาสุดท้ายแล้วค่ะ ลูกสุดท้ายก็คือนิเสธ นิเสธก็คือปฏิเสธนั่นเอง ก็คือหมายความว่ามันจะตรงกันข้ามนะคะ มันจะตรงกันข้าม ก็คือจำไว้แค่นี้ค่ะ มันตรงกันข้ามหมายความว่าถ้าประพจน์ P เป็นจริงนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จอย่างเงี้ย ถ้าประพจน์ P เป็นเท็จนิเสธ P ก็จะเป็นจริง ก็คือมันก็จะตรงข้ามกันนะคะ เขาก็จะนิยมเอาไอ้พวกนิเสธเนี้ยค่ะ ไปรวมกับและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่ออะไรเงี้ย เพื่อหาค่าความจริงออกมา ดังนั้นหนูจำไว้เลยลูกนิเสธคือปฏิเสธก็คือหมายความว่าตรงข้ามเนาะ ตรงข้าม ถ้าอันไหนเป็นจริงนิเสธอันนั้นก็จะเป็นเท็จถ้าอันไหนเป็นเท็จนิเสธอันนั้นก็จะเป็นจริงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วในเรื่องของการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะ หนูก็ไปดูเนาะว่า ค่าความจริงแบบไหนออกมาเป็นจริง แบบไหนออกมาเป็นเท็จบ้างนะคะ จะมีและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วก็นิเสธนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ